คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ แม่ฟอนมารายงานตัวแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนเลย ที่มาเต้นเพลงคิดสนุกเพื่อเริ่มต้นความสนุกให้กับเราในวันนี้ค่ะ แม่ฟอนขอขอบคุณสมาชิกคิดสนุกบอส ยี่ถง เมเม่ กระตัง เอวา และนินามากๆเลยนะคะ เด็กๆน่ารักทุกๆคนเลยค่ะ ขอปรบมือดังๆให้เลย และวันนี้นะคะ แม่ฟอนเตรียมเกมมาให้เด็กๆได้สนุกค่ะ แต่วันนี้มีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือการเล่นเกมของเราไม่ใช่เด็กๆเล่นกันเองนะคะ เด็กๆจะจับคู่กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาเล่นเกมด้วยกันในรายการคิดสนุกค่ะ เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อน แล้วมาสนุกไปด้วยกันนะคะ เด็กๆทุกๆคน ทุกๆคนคะพร้อมเล่นเกมสนุกๆแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลุย เกมกวาดเก็บกันเถอะ เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่จะต้องช่วยกันกวาดเก็บลูกบอลโดยใช้ไม้กวาด กวาดลูกบอลที่มีสีแตกต่างกันถึง3สี คือสีฟ้า สีชมพู และสีเหลือง กวาดลูกบอลทีละลูกผ่านเส้นทางที่มีอุปสรรคต่างๆขวางอยู่ เพื่อไปให้ถึงปลายทาง และกวาดเข้ากล่องแยกตามสีลูกบอลให้ถูกต้อง ลูกบอลเข้าถูก1ลูกได้ไปเลย1คะแนนที่สำคัญตอนกวาดเด็กๆต้องระวังไม่ให้ลูกบอลออกนอกเส้นทางนะคะ เพราะว่าออกแล้วออกเลยคะแนนจะหายไป ทีมไหนกวาดเก็บได้ครบก่อน ก็จะได้คะแนนพิเศษอีก1คะแนนค่ะ มาช่วยกันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะคะทุกคน
ทีมสีแดงแม่ออยค่ะ
ทีมสีแดง เอลี่ค่ะ
ทีมสีน้ำเงิน
ทีมสีน้ำเงิน
แม่แยมค่ะ
แบมค่ะ
เกมกวาดเก็บกันเถอะจะเริ่มแล้วนะคะเด็กๆทีมสีน้ำเงินพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทีมสีแดงพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็3 2 1 ลุย เอามาแล้วค่ะทีละ1ลูกนะไป ค่อยๆไปแล้วค่ะตราบใดที่ยังไม่ออกนอกเลนของตัวเองคือโอเคนะคะ
พี่แบมสู้สู้ พี่แบมสู้สู้
สีแดงเร็วกว่านิดนึง
ไปลูกไปลูกใช้สองมือได้นะลูกใช้สองมือได้นะคะลูก
ตามมากันติดๆค่ะของทั้งสองทีมและยังไงระวังออกนอกลู่นะ
เข้าไปไหม
และ เข้ามาแล้วค่ะโอ้โหขี่ไม้กวาดไปหาคุณแม่เลย เย้แล้ว
ขี่กลับมาขี่กลับมา
คุณแม่สู้ๆนะคะ
แม่อย่านะ
โอ้โห
เข้ามาค่ะเข้ามา
โอ้ระวังผิดบ้านนะคะ โอ้โห ความเร็วใกล้กันมากเลยค่ะตอนนี้ ทีมสีแดงต้องกวาดเก็บในช่องสีฟ้านะคะส่วนทีมสีน้ำเงินต้องกวาดเก็บในช่องสีแดงนะลูกช่องสีแดงระวังระวังนะระวัง ฮึบฮึบเอากลับมาใจเย็นๆแม่รู้ว่าตื่นเต้นโอเคไป ทางนี้เป็นไงบ้างคะค่อยๆค่ะและโอเคไป สู้ๆค่ะคุณแม่ ไปไปไป บอลของเรามี1คะแนนในทุกๆบอลนะคะถ้าออกไปเนี่ยเราจะเสียไปเลยนะ บางทีช้าแต่ชัวร์ก็โอเคนะคะเด็กๆ ได้ไหมได้แล้วของทีมสีน้ำเงินวิ่งเลยค่ะทีมสีแดงยังไงต่อฮึบฮึบฮึบกวาดขึ้นมาโอเค
แม่อย่าเร็ว
คุณแม่บอกคุณแม่ทำเวลาให้ค่ะ
แม่ทำเวลาให้หน่อยค่ะ
โอ้โห คุณแม่ออยสู้ๆค่ะคุณแม่ออย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนนี้ลูกบอลย้อนกลับมานะคะเดี๋ยวจะต้องกวาดเข้าไปใหม่อีกนิดนึงไม่เป็นไร ล้วงออกล้วงออกล้วงออกโอเคอีกนิดเดียวจะออกแล้ว กะแรงดีๆนะคะ กวาดเข้าไป ใช้ไม้กวาดนะคะ แล้วก็ เก็บอันนี้ให้ด้วยเก็บอันนี้ให้ด้วยกวาดอันนี้ให้ด้วยกวาดกวาดกวาดค่ะใช้ไม้กวาดใช้ไม้กวาด ฮึบ กวาดกวาดนิดนึงโอเค
มาเลยมาเลยมาเลย
ขอกันให้นะคะขออนุญาตกันให้
นี่แน่
มาแล้วค่ะคุณแม่ออยเร่งมือแล้วแล้วก็คุณแม่แยมก็มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
แม่ได้ดูช่วยเก็บ แม่ อย่ารีบ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ เร็วค่ะเร็วค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ขอโทษค่ะ
ลูกนี้น่าจะเป็นของสีนี้นะคะ คุณแม่ออยกับคุณแม่แยมสู้ๆค่ะอ๋อระวังระวังออกเลนนะคะระวังออกเลนนะคะ เกือบออกแต่กลับมาได้ค่ะ <laughs> เอาเด็กๆสู้ๆค่ะเด็กๆสู้ๆ
กระจาย
ค่อยๆนะคะระวังออกนะระวังออกนะโอ้ โอเคไม่เป็นไรค่ะเพราะมันเป็นลูกบอลเนาะเด็กๆบางคนก็จะถนัดที่จะขอเตะลูกบอลหน่อยนิดนึง และขี่ไม้กวาดกลับไปแล้วค่ะของทีมสีแดงทีมสีน้ำเงินขี่ไม้กวาดกลับตามไปค่ะ โอเค ฮึบ แล้วค่ะแล้วค่ะแม่ออยกับแม่แยมสู้ๆค่ะ เด็กๆเตรียมตัวต่อเลยนะ โอ้โห
สับสับสับไปลูก สับสับ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปรูนะลูกเอาวิ่งออกมาเร็ววิ่งออกมาพอแล้วพอแล้ววิ่งออกมาวิ่งออกมาเร็ว
นี่ไปเลย
ยังไม่ได้กดจริงเลย
ฮึบอ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป
แบมสู้สู้แบมสู้สู้
น้องแบมแบมสู้ๆค่ะเราทำให้สำเร็จค่ะ
สู้สู้เฮ้
เย้ อาขี่ไม้กวาดกลับไป
กดจริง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 
กดกริ่งค่ะ โอเคไหนทุกคนปรบมือดังๆให้กับตัวเองเล
เฮ้
ย ดูแล้วลุ้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของทั้งสองทีมกันนะคะ เริ่มต้นจากทีมสีน้ำเงินเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นตรงไหนบ้างคะน้องแบมแบม
หนูตื่นเต้นเพราะว่าที่หนูจะเล่นแล้ว
โอ้แบบตื่นเต้นมากเลยทุกครั้งที่แบบเราจะได้วิ่งออกไปก็ตื่นเต้นสุดๆเลยแล้วคุณแม่ล่ะคะ
ใช่ โหเป็นเกมที่สนุกเหนื่อยสุดท้ายแล้วก็สนุกค่ะโดยรวมแล้วคือสนุกมากๆเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะทีนี้มาที่ทีมสีแดงกันหน่อยทีมสีแดงเป็นยังไงบ้างคะเห็นมาแบบนิ่งๆแต่ก็ เสร็จก่อนเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นคะน้องเอลลี่
ลุ้นที่จะลูกบอลจะลงกล่อง
เราต้องค่อยๆกวาดลูกบอลให้ลงกล่องแล้วยากง่ายตรงไหนบ้างคะ
หนูว่ายากตรงอุปสรรคค่ะแต่ก็สนุกมากๆค่ะ
แล้วคุณแม่ออยล่ะคะเป็นไงบ้างคะเกมนี้
ใช้พลังงานเยอะมากเลยค่ะ
ใช้พลังงานกับการลุ้น
ใช่ให้เราออกกำลังกายเยอะมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองทีมทำไปได้เป็นกี่คะแนน ทีมสีแดงกวาดเก็บได้ 15 ลูก 15 คะแนน และกวาดเก็บเสร็จก่อนได้บวกเพิ่มอีก 1 คะแนนเป็น 16 คะแนนค่ะ ทีมสีน้ำเงินกวาดเก็บได้ 15 ลูก 15 คะแนน เรียบร้อยครบทั้งหมดทุกลูกเลย เกมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สำหรับเกมในวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ว่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรใช่ไหมเพื่อไปถึงจุดหมาย เรียกได้ว่าสนุกสุขภาพดีของแท้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทีมสีแดงค่ะ เกมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกสุดเหวี่ยงเลยค่ะ
ค่ะ คือทีมสีแดงวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้และสุขภาพแข็งแรงกลับไปด้วยค่ะ
ชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบตรงขี่ไม้กวาด สมาชิกคิดสนุกคนเก่ง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเอย่านะคะ วันนี้หนูจะมากวาดบ้านกันค่ะ มาสร้างวินัยรักความสะอาดกวาดบ้านด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกคนเก่งในวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ ต่อไปได้เวลาไปสนุกกันต่อกับช่วง
คิดสนุกสุขภาพดี สวัสดีครับ จอมาแล้ว กลับมาพบกันในช่วงคิดสนุกสุขภาพดี หมอจอยครับ สตอมมีคำถาม
ค่ะ
ทำไมเพื่อนๆที่โรงเรียน บางคนก็ตัวสูง บางคนก็ตัวเตี้ย ทั้งๆที่พวกเขาอายุเท่ากัน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะสตองขาจริงๆแล้วต้องบอกงี้คนเรานะที่สูงไม่เท่ากันเพราะว่ามีหลายปัจจัยเลยค่ะที่มันมีอิทธิพลต่อเรื่องของการเจริญเติบโตเดี๋ยววันนี้ปอเล่าให้ฟังนะคะ
เพื่อนๆทางบ้านไปฟังไปด้วยกันเลยนะครับ
ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กๆนะคะประกอบไปด้วย4ปัจจัยหลักด้วยกันค่ะก็คือพันธุกรรมอาหารการออกกำลังกายและก็การนอนหลับนั่นเองปัจจัยแรกเขาเรียกว่าพันธุกรรมค่ะพันธุกรรมเนี่ยคือสิ่งที่คุณพ่อแม่ให้กับเรามาค่ะอย่างเช่นนะถ้าพ่อแม่สูงลูกก็จะมีโอกาสสูงตามคุณพ่อคุณแม่
แต่ถ้าพ่อแม่ตัวเตี้ยคนตัวเตี้ยเลย
เอ้ยตัวเตี้ยหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าพันธุกรรมเนี่ยมีผล
เย้
80% ค่ะแต่ว่าอีก 20% คือสิ่งที่เราควบคุมได้นะสตองเพราะฉะนั้นพ่อแม่เตี้ยเราอาจจะไม่ได้เตี้ยตามเขาก็ได้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่ ปัจจัยที่ 2 ก็คืออาหารนั่นเองค่ะ เพราะว่าร่างกายเรานะคะ ต้องการสารตั้งต้นค่ะ เพื่อไปทำให้กล้ามเนื้อและก็กระดูกแข็งแรง อาหารที่หมอหมายถึงนะก็จะขอเน้นหลักๆ 3 อันด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะ มาจากไข่เนื้อสัตว์ทั้งหลายนะคะ อันที่ 2 แคลเซียมค่ะ ช่วยทำให้กระดูกเติบโต ก็จะเจอในนมโยเกิร์ตและก็ชีสค่ะ สุดท้ายก็คือวิตามินดีนั่นเองค่ะ วิตามินดีเนี่ยมาจากแสงแดดเป็นหลักเลยนะ จะช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมในร่างกายดีขึ้น เอ๊ะแล้วสตองกินแบบที่หมอบอกบ้างไหมคะ
สตองกินเนื้อสัตว์ไข่และนมครับ
เยี่ยมเลย นมวันละ 2 แก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เยี่ยมมากครับ ปัจจัยที่ 3 ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายสร้างโกรทฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยการออกกำลังกายที่หมอขอเน้นนะ ขอให้เป็นการลงน้ำหนักไปที่ข้อต่ออย่างนี้ค่ะ จะช่วยเพิ่มความสูงให้กับเด็กๆได้ กิจกรรมก็อย่างเช่น ปีนป่าย กระโดดเชือก ชูตบาสเกตบอลเป็นต้นนะ
และถ้าสตองกระโดดต่อสู้ชกมวยนั่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะสตอง เพราะว่าอย่างที่บอกเลยกระโดดใช่ไหมหรือว่าจะต่อสู้กัน มันก็ทำให้เกิดการแรงเสียดสีที่ข้อต่อ สตองก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
และปัจจัยสุดท้ายนะคะ เด็กๆทำกันอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ก็คือการนอนหลับนั่นเองนะคะ แต่หมอขอให้เป็นการนอนที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เพื่อให้ฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตเขาหลั่งออกมาอย่างดีที่สุดเลยค่ะ เด็กๆต้องนอนอย่างน้อยวันละ 10-12 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เข้านอนก่อน 4 ทุ่มด้วยนะ
อ้าวถ้าสตองนอนหลังจาก4 ทุ่มสตองก็จะโตช้ากว่าเพื่อนๆเหรอครับ
ใช่ครับสตอง เพราะว่าพอเรานอนดึกฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตมันก็ออกมาช้ากว่าเพื่อนๆที่นอนเร็วนั่นไง
ถ้าอย่างนั้นสตองจะนอนตามที่แม่กำหนดดีกว่า
โอ้เยี่ยมเลยครับ
สรุปแล้วถ้าอยากสูง4 ข้อนี้ช่วยได้ 1. ถ้าพ่อแม่สูง เราก็มีโอกาสสูงตาม 2. ควรกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นหมูไข่นม 3. กระโดดเล่นเยอะๆ 4. ควรนอนก่อน4 ทุ่ม
เยี่ยมมากเลยครับสตองสรุปได้ดีมากๆเลย และเด็กๆทั้งบ้านก็อย่าลืมลองทำกันดูด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเรามาวัดความสูงกันนะคะ หมอเชื่อว่าสตรองต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนถ้าทำตามนี้
สตองสูงขึ้นแน่นอนครับเพราะสตองจะทำทุกข้อเลย
เยี่ยมมากครับ
เพื่อนๆทางบ้านไว้เจอกันใหม่ในช่วง
คิดสนุกสุขภาพดีบ๊ายบาย
คิดสนุกสุขภาพดี บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องสตรองกับคุณหมอจอยมาก ๆ เลยค่ะ ที่ทำให้เด็ก ๆ ทุกๆคนรู้เคล็ดไม่ลับในการเพิ่มความสูงของเราค่ะ ต่อไปในรายการคิดสนุกนะคะ ถึงเวลาที่พวกเราจะมาเพิ่มพลังสมองด้วยกันแล้วค่ะ กับคิดสนุกเชาวน์ปัญญาค่ะ แม่ฟ้อนเตรียมเกมที่มีชื่อว่าเกม เงาเงาเงา วิธีการเล่นเกมนี้นะคะเด็กๆ แม่ฟ้อนจะมีภาพต้นแบบให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูแล้วก็ต้องจินตนาการว่าถ้าภาพต้นแบบนี้ เปลี่ยนกลายเป็นเงา จะเป็นเงาไหนนะ ระหว่างข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง จินตนาการให้ได้และตอบให้ถูกว่าเงาที่ถูกต้องคือข้อไหนนะคะเด็กๆ และวันนี้พวกเรามาสนุกไปพร้อมๆกับเด็กๆจากโรงเรียนศรีจิตตากันเลยค่ะ ภาพต้นแบบนี้มีเงาตรงกับข้อสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลือง โอ้เด็กๆตอบครบทุกสีเลยค่ะ ทั้งสีฟ้าสีแดงและสีเหลือง แต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ สีแดง เด็กๆเห็นกันไหมแม่ฟ้อนเห็นแล้วนะคะ เด็กๆตอบข้อสีฟ้ากับสีแดงกัน แล้วก็มีสีเหลืองด้วย โอ้โห คราวนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สีฟ้าค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่มาสนุกกับคิดสนุกเชาวน์ปัญญาด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆ แต่พวกเราจะกลับมาสนุกกันใหม่ที่นี่ที่ช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ แม่ฟอนขอส่งท้ายความสนุกด้วยเพลงที่มีชื่อว่า Teamwork ค่ะ เด็กๆเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราเกิดปัญหาบางอย่าง แล้วเราแก้ไขด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ บางทีถ้าเราลองมองไปรอบๆ มองหาเพื่อน มองหาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง มองหาคุณครู เราอาจจะช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เด็กๆทุกๆคนสามารถผ่านพ้นแก้ไขทุกๆปัญหาได้หมดเลยค่ะ ขอให้พวกเราไปสนุกกับเพลง Teamwork กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทำคนเดียวก็ได้ ทำคนเดียวก็ได้ แต่ทำหลายคนก็ดี แต่ทำหลายคนก็ดี หากทำเป็นทีมยิ่ง happy ยิ่ง happy ทำเป็นทีมยิ่ง happy TEAM ทีม TEAM ทีมทำงานร่วมกัน TEAM ทีมคนทุกคนสำคัญ TEAM ทีมผลสำเร็จดังฝัน TEAM Team เพิ่มผลงานภูมิใจ นี่แหละคือ teamwork ทำงานเป็น teamwork ให้งานออกมา work O D T together E everyone A achievement M more TEAM team together TEAM team everyone TEAM team achievement TEAM team more นี่แหละคือ teamwork ทำงานเป็น teamwork ให้งานออกมา work O D TEAM team.